สโมสรได้พูดรับปากกับเรา ในหลายๆครั้งแล้วว่าเดี๋ยวเดือนจะออกภายในอาทิตย์นี้ ภายในสองวันนี้ภายในสามวันนี้ ก็ผ่านพวกผมมาตลอด น่าจะเข้าเดือนสาม
นี่คือคือคนทำทีมชุดเก่าหรือชุดใหม่
อันนี้เป็น เป็น เอ่อชุดใหม่ที่เข้ามาด้วยแล้วก็ เรื่องเงินเดือนเหมือนพวกผมเนี่ยค้างค้างมาตั้งแต่ เลขแรก แล้วก็คือแต่ก็ยังในชุดแรกก็ยังมีการออกมาให้พวกผมใช้จ่ายมา
แต่ช่วงหลังนี่ไม่มีเลย
ใช่ครับช่วงหลังนี้ก็มีมีมาแบบให้พวกผม เอ่อ ยืมกับทางสโมสรคนละห้าพันบ้างคนละหมื่นบ้างซึ่ง มันไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย
กี่เดือน
เท่าไหร่ เฉลี่ยแล้วณตอนนี้ เงินเงินเดือนของผมจะรับเป็นรายสัปดาห์ ก็ น่าจะถ้าเกิดไล่เป็นสัปดาห์ก็สามเดือนแล้ว ที่ยังไม่ออก
คร่าวๆจำนวนเงินรวมกัน
คร่าวๆจำนวนรวมกันน่าจะอยู่ประมาณ น่าจะประมาณสี่ห้าล้านได้ครับ
ได้มีการพูดคุยกับทางผู้บริหารของสโมสรไหมคะเขาได้มีการ
พูดคุย ก็ได้พูดคุยกับทางสปอนเซอร์ ที่เข้ามาที่เข้ามาทำใหม่แล้วก็ ล่าสุดก็ได้คุยกับทางบอร์ดของ ที โอ ที ทางคุณเชา ก็ซึ่งท่านก็รับท่านก็ได้ ชี้แจงว่าเดี๋ยว วันพุธก็คือเมื่อวานที่ผ่านมาว่า เขาได้ดำเนินการทำเรื่องกู้กับทางบริษัทแม่คือ ที โอ ที จำกัดมหาชน ซึ่งตัวเงินผมก็ไม่ทราบว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่ แล้วเขาก็ว่าจะให้ให้คำตอบในวันเมื่อวาน เขาก็บอกว่าให้คำตอบ ซึ่งที่ได้คำตอบมาคือว่าทำเรื่องกู้ไม่ได้
แล้วนัดหน้าทีมยังคงเล่นกันต่อไหม
คือทีมยังคงเล่นกันต่อไหมตอนนี้ผมก็เดี๋ยวต้องคุยกับน้องๆ เพราะว่า มากันอย่างนี้แล้ว คือทำงานก็ขอทำกันทั้งทีมถ้าเกิดคือถ้าเกิดลงเล่น พวกผมก็ต้องไปกันทั้งหมดถ้าเกิดพวกผมไม่ไม่เข้าไปก็คือต้องไม่เข้าไปกันทั้งหมด
ประมาณกี่คน
ณตอนนี้ตัวเก่าที่เหลืออยู่ทีมทีก็ สิบ สิบสี่สิบห้าคนได้ ตัวเก่าที่ยังอยู่กับ ที โอ ที แล้วก็ที่กำลังปลดน้องอยู่
โอเคครับ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
สรุปว่ายังไม่รู้ว่าจะเล่น